ไอ้อย่างนี้ตัวเท่าไหร่วะบอล
เฮ้ยตึง
อ๋ออ๋อโทษโทษ
ผมไม่สบายขนาดนั้น
เอออ๋อ
สวัสดีครับผม DJTOB นะวันนี้ TOB Drop-In Episode 2 นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวกับเพื่อนตอนนี้เราอยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ บรรยากาศดีมาก วันนี้นัดเพื่อนกินข้าวไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันมันมีร้านอาหารไทยที่ผมชอบมากที่สุดอยู่ร้านหนึ่งฮะเดี๋ยวจะไปกินข้าวร้านนี้กันนะไปดูว่าเป็นร้านอะไรเพื่อนผมวันนี้คือใครวันนี้เราไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ TOB Drop-In Episode 2 Let's go นี่นะฮะร้านที่ผมนัดกับเพื่อนผมมากินข้าวนะฮะบ้านคณิษฐานี่เป็นร้านอาหารไทยที่ชอบมากจริงๆจริงๆมีสาขาที่สาทรนะแต่ตอนนี้เขามีที่ไอคอนสยามนะครับผมวันนี้ก็เลยนัดเพื่อนผมมากินข้าวที่นี่เราเข้าไปดู บอลิสติกนะฮะและภรรยานะครับผมสวัสดีสวัสดีวันสวัสดี
อ๋อ ครับ
เป็นยังไงบ้าง เรามาอยู่กับบอลิสติกนะฮะ ถ้าเกิดใครไม่รู้จักนะฮะนี่คือตำนานแห่งสยามสแควร์นะครับผม ถ้าเป็นแบบเด็กสยามในช่วงแบบปี 2000 ต้นๆนะก็จะรู้จักแบรนด์ที่ชื่อว่า Sneaker Villa นะฮะ ตอนนี้บอลเป็นไงบ้างสบายดี
สบายดี
บอลแล้วช่วงนี้บอลทำอะไรอยู่บ้างวะ
อ๋อตอนนี้ก็ทำอยู่สองอย่างก็คือเป็นบริษัทของตัวเองชื่อ Crossover Lab ก็
เออ เกี่ยวกับอะไรอะบอล
ช่วยให้แบรนด์สื่อสารแล้วก็ทำการตลาดให้กับแบรนด์อะไรเงี้ย
ก็คือทำมา consult เรื่อง marketing
ตอน ถูกต้องใช่
เออ
digital marketing เป็นหลักอือฮึ
เออ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นProduct Design Director ช่วยให้ Muller
มูลเลอร์คืออะไรวะ
Muller เป็นแบรนด์ของคนไทยที่ทำ เฟอร์นิเจอร์ดีไซน์แล้วก็มี interior design ซึ่งเขามี
อืม เออ
โชว์รูมอยู่ที่ไอคอนสยามด้วยนะ
เหรอ
ตอนกำลังทำบ้านอยู่เหมือนกันใช่ไหม
เออ ใช่เว้ยเฮียกำลังแบบเออ
บอลก็เพิ่งซื้อบ้านใหม่เหมือนกันเดี๋ยวเรา
เออเออเออกำลังจะถามเลยว่าบอลเนี่ยซื้อบ้านใหม่แล้ว
อือฮึอือฮึ
แล้วเออตกแต่งยังไงคืออยากให้แนะนำไว้เออ
คืออย่างสมมติแบบท็อปเงี้ย
อืม
ไม่มีไอเดียว่าจะออกแบบบ้านเป็นสไตล์ของตัวเองไงท็อปมาคุยกับทาง Interior Designer
อืม โอ้โหเฮียเข้าทางเลยคราวนี้เข้าทางเลยคราวนี้
ค่ะใช่ถูกต้องเขาก็จะถามว่าท็อปชอบอะไร
เออเออเออ
ชอบเที่ยวที่ไหนยังไงหรือแบบของสะสมเป็นยังไงสุดท้ายเขาก็จะแตกไอเดีย
โอเค เออ โอ้
ลองแบบ
โหเฮ้ย
ยื่นแบบว่า
อันนี้คือต
ไอเดียของการแต่งบ้านมาให้
รงโจทย์คือโอ้เชี่ยกำลังหาพอดี
ช่วยถูกต้องเพราะว่า อย่างของอย่างเราไงใช่ป่ะเราอาจจะชอบ
เออ อืม
sneaker อาจจะชอบ music อาจจะชอบอะไรหลายอย่างแต่ว่าเรื่องของการแต่งบ้านมันคืออีกศาสตร์หนึ่งเลยซึ่ง
เออ เออเออเออ อืม
เราไม่ได้เรียนมาเราไม่ได้รู้เรื่องขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องการผู้เชี่ยวชาญที่สามารถ
จริง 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 นี่ไงก็นั่นแหละคือโอ้โหแม่งเออดีเลยตรงจุดเลยเพราะว่า
ตรงจุดใช่ไหม
คือ ตอนเนี้ยนะเท่าที่ทุกวันเนี่ยก็คือเปิดดูบ้านที่บ้านนู้นบ้านนี้ใน
เออเออเออ
YouTube เว้ยว่า
อือฮะ
เออบ้านแบบไหนที่เราชอบว่าเพราะฉะนั้น
อือฮึ
สุดท้ายแม่งคือบางทีเราไปชอบห้องนั่งเล่นของไอ้บ้านคนนี้
อืม
ไปชอบห้องนอนบ้านนี้ walk in closet ไปของอะไรคือไม่รู้แล้วมันจะรวมมาเป็นเรายังไงเว้ย
อือฮึ อ่าถูกต้องใช่
ซึ่งไอ้บริษัทเนี้ยทำให้เราได้
แน่นอนใช่บริษัท interior ของมูลเลอร์สามารถทำให้ได้
โอเค ได้นั้นเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราไปดูกัน
แน่นอน
โอเคเฮ้ย
จัดไป
มูลเลอร์
ต้องครับ
นี่เลยนะมูลเลอร์อยู่ชั้น
ชั้น 6ไอคอนสยามดูเฟอร์นิเจอร์คอลเลกชันใหม่ๆแล้วก็มาคุยกับเซลล์
6 ไอคอนสยาม อ๋อ อ๋อ
สอบถามถึงรายละเอียดของสินค้าอะไรอย่างนี้เบื้องต้นได้ที่นี่
งั้นขอเดินเข้าไปดูได้ป่ะ
ไปดิไปดูกัน จุดเริ่มต้นของมุลเลอร์คือทำเก้าอี้โรงหนังเก้าอี้ recliner ปรับนอนได้เก้าอี้โรงหนังทั่วไป
อ๋อ
แล้วเขาก็ค่อยต่อยอดมาทำเป็น luxury
อ๋อ
เฟอร์นิเจอร์เข้ามาครับแต่ว่าที่เนี่ยหลักๆก็จะเอาคอลเลกชันของโซฟาที่สามารถปรับนอนได้มาให้คนเลือก ก็จะเป็นทรงสมัยใหม่ละแต่ยังปรับสามารถปรับนอนได้อยู่ปรับนั่งได้อยู่เลยครับลอง
เอ
สบาย เป็นไงสบายไหม
สบายเฮ้ย
แบบว่า
<laughs> ไอ้อย่างนี้ตัวเท่าไหร่วะบอล เฮ้ยตึง
อ๋อ
โอ้สบายขนาดนั้น
โทษ สบายอ๋อ
สบายขนาดนั้น
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะโต๊ะเท่าไหร่เหรอ
<laughs> ตัวเท่าไหร่วะ
น่าจะประมาณ หกหลักนะน่าจะหกหลัก
เจ๊หกหลักว่ะ
ใช่
นั้นเราลุกไหมถ้าเกิดหก เดี๋ยวขอเดินดูขอเดินดู โอเคโหอย่างตัวเนี้ยบอลราคานี่มันเท่าไหร่วะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อย่างเซตนี้นะครับเขาตอนนี้เขาขายเป็นตอนก็คือท็อปสามารถสั่ง
อ๋อ
custom ได้เอาแบบที่นั่งเดียวสองที่นั่งหรือสามที่นั่ง
เออ เอออยู่ที่ว่าเราจะตัดตอนยังไง
อย่าง ใช่ <laughs> อย่างอันนี้คือตัวหนึ่งอยู่ที่ราคา90,000 บาท
<laughs> อ
อันเซตืนี้ก็คือสามตัว
ม โอเค
ก็อยู่ที่ประมาณ270,000
นี่มีโต๊ะยำให้ด้วย
นะ
<laughs> โต๊ะยำ
อ๋อเอาไว้กินยำ
เออ
อ๋อโอเคใช่
ใช่ใช่นั่นแหละเข้าใจถูกแล้ว
ถูกต้อง
นี่มีที่เขี่ยยำเสร็จเขี่ยนี่
หยิบบ้องมา
ห้องเก็บนี่ สมมุติว่า
<laughs> อืม
คือบ้านเราเนี่ยมันเป็น
อ๋อฮะ
ทาวน์โฮมเว้ยก็คือพื้นที่มันจะไม่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือหือ อืม
คือบางทีอะอยากจะ โซฟาอะไรเงี้ยอยากให้มันแบบว่าอยู่เป็นแบบเน้นฟังก์ชันเอออย่างเงี้ยชอบนะแบบ
อืมอืมถอดนู่นถอดนี่ได้ถอดได้ถอดได้ถอดได้
โอ้เชี่ย หลุดอ๋อ อันนี้ก็น่า
น่าเสียเลยน่าเสียเลยเมื่อ้กี้ 270,000ด้วย
โอ ย เอ้ย
อันนี้ถอดได้ อันนี้เป็นแบบเหมือน
เออโอเค
accessory ที่ติดเข้ามาเลือก
เออ
material ได้ชอบสีอะไรอย่างเงี้ยสามารถเพิ่มเติมได้หมด
อืม สมมุติว่าตัวนี้ทำให้เล็กลงกว่านี้ก็ได้ใหญ่กว่านี้ก็ได้เออ
ได้ ถูกต้องเปลี่ยนสีตรงนี้ได้เปลี่ยนไม้ตรงนี้ไม่มีช่องนี้ได้
เออ
เปลี่ยนทำเป็นแบบ two-tone
เออ
three colorway อะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้หมด
อย่าง ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องอยากทำ บูธดีเจในบ้านเนี่ยมูลเลอร์สามารถป่าวะ
อ๋อแน่นอนสามารถทำได้
อ๋อ
คืออีก service หนึ่งของ Muller คือเป็นบริการรับออกแบบตกแต่งภายในใช่ไหม
โอเค
แล้วก็ มี service เรื่องของการ custom เฟอร์นิเจอร์ด้วยคือถ้าต๊อบอยากได้บูธดีเจแน่นอนว่าทำได้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็สามารถเอาบูธดีเจเข้าไปเป็น concept หนึ่งของในบ้านต๊อบได้ด้วยคือ
อ่า
ยกเข้าไปแล้วมัน match กับ interior อะไรเงี้ยได้เลยสามารถเนรมิตออกมาได้
อาจจะแบบว่าเราดีไซน์สมมติถ้าสมมติเราซื้อตัวนี้ไปปุ๊บ
อ่า
บูธดีเจทำเป็นสีเดียวกับไอ้นี่ได้
อ่าถูกต้องวัสดุใกล้เคียงหรือว่า
เราสามารถให้บูลเลอร์ทำบ้านเราทั้งหลังยังได้เลยใช่ป่ะ
แน่นอนถูกต้องใช่
ไม่ว่าจะเตียงตู้หรือทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องใช่ใช่
โอเค
ก็จะมีด้านหลังก็จะมีพวกเก้าอี้ armchair มีโต๊ะกินข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูไหมมา
เออลองไปดูป่ะ เออ
อันนี้ฮะอย่างโซฟาตัวเนี้ยก็วัสดุเนี่ยก็เป็นวัสดุที่เป็นผ้าแต่ว่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมกันพอสมควร คนก็จะชอบเป็นผ้าตัวนี้แต่ว่าดูแลรักษาง่ายอยู่อ่าฮะ
รักษาง่ายจริงว่า
ดูแลรักษาง่าย
สมมติบ้านเราเลี้ยงหมานี่คือหมาเยี่ยวก็คือโอเค
ก็ซื้อใหม่
โอ้
นี่อย่างเงี้ยโต๊ะค่ะ
โต๊ะ
โต๊ะหินอ่อนของมูลเลอร์จะใช้เป็นหินอ่อนอิตาลีทั้งหมด
หินอ่อนอิตาลีเออ
ใช่อย่างนี้เป็น Panda White นำเข้าเราสามารถเลือกสีได้เลยว่าอยากได้สีอะไร
คือหินอ่อนเนี่ยเราอาจจะใช้ปูพื้นได้ก็ได้
ได้เหมือนกันค่ะตกแต่งทำเฟอร์นิเจอร์ทำได้หมดเลย
เออ
อันนี้ก็สั่งทำได้หมดเลย
เออ โอเค
ค่ะเป็นทองเหลือง หรือว่าโต๊ะอาจจะชอบ
ชอบชอบโต๊ะอันนี้มากเลยอะ
สวยอันนี้สั่งพิเศษมาก
ไม้มันดูแบบมันไม่ใช่มันแตกต่างจากไม้สักอะไรอย่างนี้เลยนะมันคือเขาเรียกว่าอะไรอะพี่
มาต๊อปป้า
ปั๊บป้า
ใช่
เออ
มันจะมีลวดลายสวยงามสีแบบอบอุ่น
เออ
แล้วก็ขาเป็นทองเหลือง
โอ้
ตัวนี้ก็สั่งทำได้อยากจะได้
อ่าฮะ
สั้นกว่านี้ก็ได้ถ้าบ้านตอบไม่ใหญ่มากหรือว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ได้
เออนอกจากเก้าอี้โซฟา โต๊ะอาหาร หินอ่อน ก็ครบแล้วนะเอาจริงๆถ้าทำบ้านก็นะก็ใช้มูลเลอร์ก็ครบแล้วนะ
ค่ะ เราเป็น service แบบครบวงจร
โอเค
ออกแบบก่อสร้าง custom ทุกอย่างได้หมด
ออกแบบก่อสร้าง custom เยอะ ก็อันนี้ก็คือนี่คือสิ่งที่วันนี้มาหาบอลก็คือเพิ่งรู้เหมือนกันว่าบอลกับกิฟมาทำในเรื่องแบบการอะไรนะเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ทำเรื่อง interior ด้วย อ๋อเออก็เลยโอ้โหวันนี้ได้ความรู้เลยว่ะวันนี้ได้แบบเออโอเคตอนนี้เราก็ รู้แล้วว่า <laughs> เราอาจจะต้องมา ใช้บริการของมุลเลอร์ในการทำบ้านในฝันของผมนะฮะ
ก็ถ้าต๊อบมีไอเดียอยากได้บ้านแบบไหนก็ลองมาคุยกัน
อืม อ๋อก็คือสมมุติเราไปหา reference มา
ก็
ทางกิ๊บกับบอลก็จะดีไซน์มาให้เราได้เลย
ทางเราจะมีทีม interior designer ใช่ค่ะ
อ๋อมีทีมให้โอเค เออก็ดีเลย
สามารถคุยกับเขาว่าต๊อบชอบอะไรใช้ชีวิตยังไงแล้วก็ reference ว่าต๊อบชอบแบบไหน
เออ คือส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเนี่ยนอกบ้านไม่ค่อยได้กลับบ้าน <laughs> เออเวลาเข้าบ้านเออทำยังไงที่มันจะมีวิธีไหมที่ทำประตูที่แบบเวลาเมียล็อกบ้านแล้วมันจะสามารถสะเดาะกลอนแล้วเข้าบ้าน
อ๋อ
โดยปกติทั่วไปคือถ้าสมมุติแบบว่า
เออ
ตามไปหาบริษัทอื่นๆที่แบบรับออกแบบตกแต่งภายในบางที่เขาไม่ได้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ให้
เออ อ่าใช่เขาก็จะทำแบบมาให้ได้อย่างเดียว
นะ ก็ เขาก็จะทำแบบแล้วสุดท้ายต๊อบก็ต้องไปหาซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้มาเข้ากับบ้านอีกนะครับบางเจ้าไม่มีผู้รับเหมาก็จะส่งแบบมาให้แล้วต๊อบก็จะต้องไปหาผู้รับเหมามาทำแต่ว่าโดยที่เนี่ยเหมือนแบบ
เออ ใช่ เออฮะ เออ โอ้
เราแก้ปัญหาให้ทุกอย่างคือคุณมีแค่ไอเดียมาแล้วก็
อ๋อ
มีรายละเอียดว่าอยากได้ยังไง
เหมือน one stop service
ถูกต้องเอาเป็น one stop service เนรมิตให้ทุกอย่างได้จบเลยคือเอาเวลาไปดูแลธุรกิจเอาเวลาไปดูแลสิ่งที่จำเป็นดีกว่าที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ
เออ โอ้โหเออ เออ เออ เอาเวลาไปหาเงินเพื่อมาแต่งบ้านนั่นแหละ
<laughs> ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญใช่
เออมูลเลอร์เออโอเคเอามูลเลอร์นะฮะเดี๋ยวใครผ่านมาไอคอนสยามนะฮะก็แวะมาชั้น 6 มาโชว์รูมมูลเลอร์ว่าจะมีคนที่เป็นเซลล์เขาสามารถมาแนะนำได้ด้วยใช่ป่ะ
ใช่
แล้ว มันมีเว็บไซต์ป่ะเนี่ยมูลเลอร์มีเว็บไซต์
มี นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
นี่ตรงนี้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 
นี่ตรงนี้ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้
อ่า
นี่อยู่ตรงนี้ขึ้นแม่งให้หมด
แล้วก็
ลองมาดูนะมูลเลอร์นี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเกิดเดี๋ยวครั้งหน้าเราอาจจะมาเจอกันอีกแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวจะเอาแบบที่อยากได้มาแล้วก็เดี๋ยวลองมาปรึกษากับทีมของมูลเลอร์ดูว่าแบบ
ได้
จะสามารถที่จะเนรมิตบ้านอย่างที่อยากได้ให้เราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยยังไงก็
โอเค
เดี๋ยวไปดูตอนหน้า TOB Drop In ว่าเราจะพาไปที่ไหนผมจะไปบ้านใครหรือจะแวะไปทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม TOB Drop In วันนี้ไปแล้วบาย